นี่คุณเดินยังไงเนี่ยถึงมาชนผมตาบอดหรือไง
ขอโทษนะคะ ฉันไม่ได้ตั้งใจอะค่ะ
ผมละเกียดจริงๆเลยคนบ้านนอกแบบเนี้ยจนก็จนเฮงซวยจริงๆเลย
คุณคะ กระเป๋าเงินหล่นค่ะ
เฮ้ยคุณเดี๋ยวก่อน เงินในกระเป๋าผมหายไปไหนหมด
เงินอะไรคะ ฉันเห็นกระเป๋าตก ฉันก็รีบคืนคุณแล้วไงคะ
ผมจำได้ว่าในกระเป๋าผมมีเงินสดอยู่ห้าหมื่นเป็นเงินมัดจำที่ผมจะไปเซ็นสัญญาวันนี้
หนูไม่ได้เอาเงินของคุณไปนะคะ หนูเจอมันตกอยู่ หนูก็รีบคืนให้คุณเลย นี่คุณอย่ามาใส่ร้ายกันแบบนี้นะคะ
อย่ามาพูดมากเลยนะรีบคืนเงินมาซะ
นี่คุณ คุณจะทำอะไรเนี่ย คุณจะต่อยผู้หญิงงั้นเหรอ
เกี่ยวอะไรกับคุณด้วยล่ะ
นี่คุณทำไมคุณเป็นคนที่ไร้เหตุผลแบบนี้เนี่ยฉันทนดูไม่ไหวแล้วนะฉันเป็นพยานได้ กระเป๋าคุณหล่นเขาก็ช่วยเก็บขึ้นมาแล้วคืนให้คุณเลยนะเขายังไม่ทันได้เปิดกระเป๋าคุณเลยจริงๆนะ
นี่คุณคงเป็นพวกเดียวกันสินะไอ้คนก่อสร้าง
นี่คุณ ฉันไม่เคยเปิดกระเป๋าของคุณเลยนะคะ
อย่ามาพูดมากเลยนะรีบคืนเงินมาดีๆซะ แล้วอย่าคิดหนีล่ะ
คุณอย่าเพิ่งใจร้อนสิ คุณลองค้นตัวคุณดูอีกรอบ เงินอาจจะอยู่ในกระเป๋าคุณก็ได้นะ
ผมจำได้ว่าเงินผมอยู่ในกระเป๋าใบนี้ ผมละขี้เกียจคุยกับพวกคุณแล้วผมต้องรีบไปเซ็นสัญญาวันๆเจอแต่คนอะไรก็ไม่รู้เฮงซวยจริงๆเลย
คุณก้าคะ ขอโทษด้วยนะคะ พอดีว่าฉันกำลังจะไปสัมภาษณ์งานกับคุณ แต่ก็มาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นก่อน
ไม่เป็นไรนะ คุณไม่ได้ผิดนี่ เรื่องนี้ผมจะไม่ให้มันจบง่ายๆแน่ คุณตามผมมาสิ
คุณเคนคะ ดื่มน้ำก่อนค่ะ
ผู้จัดการพวกคุณอ่ะไม่รู้จักเขามาตรงต่อเวลาเหรอนี่ผมก็มานั่งรอสองชั่วโมงแล้วนะยังไม่เห็นมาสักที
ต้องขอโทษจริงๆค่ะคุณเคน
นี่คุณเป็นเลขาสินะ ผมก็มานั่งรอตั้งนานแล้วนะทำไมคุณยังเรียกผู้จัดการมาหาผมไม่ได้เลย นี่คุณเป็นเลขาภาษาอะไรเนี่ยตกลงสัญญานี้จะเซ็นอยู่ไหม
ผู้จัดการกล้าคะ พอดีคุณเคนเขามานั่งรอคุณนานแล้วอะค่ะ
ได้ปุยฝ้ายคุณนั่งรอก่อนนะ
เอ๊ะ นี่คุณเป็นผู้จัดการคู่สัญญาที่ผมจะเซ็นด้วยเหรอ
แปะ คุณไปเอาน้ำให้ปุยฝ้ายแก้วหนึ่งนะ
ได้ค่ะ
คุณกล้าครับ ผมขอโทษด้วยนะ ที่เมื่อกี้ผมทำตัวไม่ดีใส่คุณ
ไม่เป็นไรคุณนั่งก่อนสิ
ได้ครับ งั้นเรามาเซ็นสัญญานี้ก่อนนะครับ
สัญญานี้เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ
ทำไมเหรอครับ
ปุยฝ้ายคุณมานี่ก่อนสิ
คุณกล้า คุณเรียกไอ้บ้านนอกนี่มายืนตรงนี้ทำไม ให้เขามาคุยสัญญางั้นเหรอ
คุณอยากเรียกเขาว่าบ้านนอกสิผมก็บ้านนอกเหมือนกันอีกอย่างเขาก็มีชื่อของเขาแล้วเขาก็เป็นพนักงานใหม่ของผมด้วย
ก็ได้ งั้นเรามาเซ็นสัญญานี้กันก่อนนะครับ
เซ็นสัญญางั้นเหรอ ได้ แต่คุณต้องขอโทษเขาก่อน
อะไรนะ นี่คุณอยากให้ผมขอโทษไอ้บ้านนอกนี้งั้นเหรอ นี่ผมเป็นถึงขั้นผู้จัดการฝ่ายสัญญาคุณนะ
ผู้จัดการงั้นเหรอ ผู้จัดการแล้วทำไมทำแบบนี้ใส่พนักงานล่ะเป็นพนักงานแล้วทำไม ถ้าวันนี้คุณไม่ขอโทษเขานะสัญญานี้ผมจะไม่เซ็นกับคุณ
คุณกล้านี่คุณ
ขอโทษนะคะคุณ มันเป็นความผิดของฉันเองค่ะ คุณกล้าคะ คุณกล้าไม่ต้องทำแบบนี้ก็ได้นะคะ เรื่องของฉันเป็นแค่เรื่องเล็กๆเอง อย่าทำให้กระทบต่อสัญญาเลยนะคะ
มันจะเป็นเรื่องเล็กได้ยังไง การกระทำเมื่อกี้เขาไม่ได้แค่ดูถูกคุณนะแต่เขาดูถูกคนบ้านนอกทุกคน ถึงแม้วันนี้ผมจะเสียเงินไปกับสัญญานี้มากก็ตามแต่ผมไม่เสียดายหรอก ถึงแม้สัญญาของโครงการนี้จะเป็นเงินมหาศาลก็ตามแต่ผมไม่เสียดายมันหรอก
คุณกล้าคะ คุณทำแบบนี้เพื่อพนักงานแบบพวกเรา มันจะคุ้มเหรอคะ
ปุยฝ้าย คุณจำไว้เลยนะสัจจะมันสำคัญกว่าเงิน
และคุณอย่ามาเสียใจทีหลังนะ
คุณกล้าคะ นี่คุณกล้ารับฉันเข้าทำงานแล้วจริงๆเหรอคะ
ใช่ครับ วันหลังก็อย่าให้ใครมาดูถูกรังแกอีกนะครับ
ได้ค่ะ วันนี้ฉันต้องขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ แถมยังทำให้คุณอารมณ์เสียตั้งแต่เช้าเลย มีหนำซ้ำยังทำโครงการล่มอีก ฉันต้องขอโทษคุณจริงๆนะคะ
นี่คุณยังไม่ได้เริ่มทำงานเลยนะครับคุณก็ทำผมเสียเงินไปตั้งเยอะแล้ว อนาคตก็ช่วยหาเงินมาเยอะๆด้วยล่ะ
ได้ค่ะ ฉันจะตั้งใจทำงาน ทำยอดบริษัทให้เยอะๆ ให้เป็นร้อยเท่าพันเท่าเลยนะคะ
ขอเงินหน่อยครับ หิวข้าวครับ ยังไม่ได้กินข้าวเลย
อ้าว นี่ผู้จัดการเคนเหรอ ที่เคยจะเซ็นสัญญากับเรานี่ แล้วนี่ไปทำอะไรมา ถึงได้เป็นสภาพแบบเนี้ย
คุณคือไอ้บ้านนอกที่ผมเคยเรียกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แล้วสรุปคุณไปทำอะไรมาเนี่ย
คือบริษัทที่ผมทำงานด้วย เขาจับได้ว่าผมโกงเงิน เขาเลยฟ้องร้องให้ผมคืนเงินหลายพันเท่าเลย ทรัพย์สินผมไม่มีพอที่จะจ่ายเขา ผมเลยล้มละลายครับ ลูกเมียก็ทิ้งผมไป ตอนนี้ผมไม่เหลืออะไรเลยครับ ตอนนั้นผมต้องขอโทษคุณด้วยนะครับ ขอโทษจริงๆ
ตอนนั้นคุณก็น่าหมั่นไส้อยู่แหละ แต่ฉันเห็นสภาพคุณตอนนี้แล้ว ฉันก็พร้อมที่จะให้อภัยคุณทุกอย่างเลยนะ
ผมขอทำงานกับคุณด้วยได้ไหมครับ คุณไม่ต้องให้เงินผมหรอกครับ ให้เงินผมเดี๋ยวมันก็หมด ผมอยากทำงานครับ
แล้วคุณจะทำตำแหน่งอะไรเหรอคะ
ตำแหน่งอะไรก็ได้ครับ ผมทำได้หมดเลยครับ
ได้สิคะ งั้นคุณก็ไปทำงานก่อสร้างขนปูนดีไหมคะ
ขอบคุณคุณมากเลยนะครับ ผมจะทำให้เต็มที่ครับ และผมจะซื่อสัตย์ครับ ผมจะไม่ทำตัวเหมือนเมื่อก่อนอีกแล้วครับ